ข้าวโพดจ้าข้าวโพด ข้าวโพดต้มนะข้าวโพดต้มเด้อ ต้มก็ขาย ถุงละสามบาท ดิบก็ขายสามโลห้าสิบ ใครอยากเอาไปกินดิบเฮ็ดเองก็มาเอา สามโลห้าสิบนะจ๊ะ ขออนุญาตใช้ของมีคมนะคะ ถ้าบ่เอามีดตัด มันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะเด้อ ในสถานที่ที่บ่เหมาะบ่ควรว่าซั่นเดะ ก็เรือนรูซี่นี่ล่ะ <laughs> เหมาะดีดี ขออนุญาตนะคะ ฟ้าวปั้นก็ไปใส่ หม้อ ไปต้ม ใส่หม้อเลยนะคะ ใบเตยก็บ่มีใส่บ่ต้องใส่ ถ้าใส่คือสิหอมเนาะ เนาะแม่นอยู่หอมใบเตยแหม อุ๊ย เดี๋ยวใบเตยเรือนใหญ่มาใส่กันนะ บ้านพี่สาวมาใส่กันนะคือสิหอมฮ่วยฮ่วย เรือนแม่ก็มีดอกหวา โอ้ปิดฝา เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณทุกช่องช่องนะคะ เฮงเฮงมันมัน สู้ๆนะจ้าเด้อ